โดนแล้วรอบนี้โดนแล้ว
น้ำตีกันไปเทิงบ่ตีกันไปเทิงพุ่น เรียบร้อย กะปอมบีนะครับผม ใส่แว่นแว่น ที่เย็นเย็น นี่ครับผม แว่นแว่น เต็มเต็มปากเลยกัดมิดเลย ปอมบีสีเหลืองครับผม หมายสวะเยอะๆนะครับผม หมายนาน้ำท่วมนะครับ ที่เย็นๆ ก็ทะลุใต้คางเลย โอเคครับผมฝากผลงานนะครับ กะปอมบี อย่าจากใครจำนะครับผมสุดยอดครับ
เอ้า หลุด โห โดนแล้วรอบนี้โดนแล้วรอบนี้ มันหลุดแล้วรอบนี้ไม่มีหลุดแล้วรอบนี้ ไม่มีหลุดแล้วรอบนี้ โดนของจริงแล้วครับ ไม่มีหลุด เต็มปากเต็มคำ กัดเป็นกระปอมบีครับ กระปอมบีสีดำครับ หมุนอันเนี้ย สภาพหมายเป็น ทุ่งนานะครับ กว้างเลย ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับ กระปอมบีบายนะเป็นหนึ่ง ยอดมากครับ
เรียบร้อย เต็มปากเลยครับผม โอ้กลางน้ำเลย นี่เลยครับผมไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เหยื่อกะปอมบีนะครับผม ใช้ขาเรียกปลาได้ดีมากเลยไม้สวะ เยอะๆอย่างเนี้ย ไม้นาน้ำท่วมนะครับผม โอเคนะครับผมฝากผลงาน นี่เลยครับผมกระปอมบี้ สุดยอดครับผม